ต่อมาข้อ 5 ข้อนี้เขาบอกว่าถ้าผลบวกของขนาดของมุมภายใน 2 มุมของรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งเป็น 137 องศา ผลต่างของมุม 2 มุมนี้เป็น 73 องศา จงหามุมภายในทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยม ข้อนี้ก็คือเขามีรูปสามเหลี่ยมให้ แล้วตอนแรกเนี่ยเขาสนใจแค่มุม 2 มุม เขาบอกว่า 2 มุมนี้ถ้าบวกกันจะได้ 137 แต่ถ้าลบกันจะได้ 73 เพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตสมมุติให้มุมแรกเป็นมุม x อันที่ 2 เป็นมุม y เขาบอกว่า 2 อันนี้บวกกันได้ 137 ถูกไหมคะ ก็เป็น x บวก y เนี่ยมีค่าเท่ากับ 137 ต่อมาผลต่างของ 2 มุมนี้เป็น 73 ก็แปลว่า 2 มุมนี้ลบกันน่ะเป็น 73 ก็อันนี้เป็นสมการที่ 1 แล้วกันค่ะ อันนี้เป็นสมการที่ 2 2 สมการนี้ เราสามารถแก้ได้ง่ายๆ ดูแล้วก็รู้เลยค่ะว่าต้องทำอะไร คำตอบก็คือเอา 2 สมการนี้มาบวกหรือว่าลบกันก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเอา 2 สมการนี้มาบวกกันน่ะ ตัวแปร y จะหายไปแล้วก็เหลือแต่ตัวแปร x ก็ถ้าเอาสมการที่ 1 บวกสมการที่ 2 ใช่ไหมคะ x กับ x รวมกันจะกลายเป็น 2x y ลบ y หายไป แล้วก็ฝั่งนี้รวมกันได้ 210 เพราะฉะนั้น x เดียวก็เลยเป็น 210 ส่วน 2 หรือก็คือ 105 องศา แล้วหลังจากที่เราได้ค่า x แล้ว ต่อมาเราก็มาช่วยกันหาค่า y หาค่า y หาได้ 2 แบบก็คือแทนค่าเข้าไปหรือว่าเอา 2 สมการมาลบกันก็ได้ ก็พี่ขอเลือกเป็นแทนค่าเข้าไปแล้วกันค่ะ เอา x เท่ากับ 105 ไปแทนในสมการที่ 1 x เท่ากับ 105 ก็เป็น 105 บวกกับ y มีค่าเท่ากับ 137 แล้วก็ย้ายข้างค่ะ 137 ลบ 105 ออกมาเป็น 32 องศา ทีนี้ก็ได้ค่า x กับค่า y ออกมาแล้ว เพียงแต่ว่าค่า x กับค่า y ก็เพิ่งได้แค่ 2 มุม แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะหาคือมุมภายในทั้ง 3 ก็คือเขาอยากได้มุมนี้ด้วย แล้วการที่เราจะหามุมนี้ได้เนี่ย เราต้องรู้เรื่องนึงก่อน นั่นก็คือผลบวกมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม มีใครยังจำได้ไหมคะว่าผลบวกมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมคืออะไร มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบก็คือ ผลบวก มุมภายใน ของรูป สามเหลี่ยม ก็คือการเอามุมนี้บวกมุมนี้บวกมุมนี้เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 180 องศา ตอนนี้เรารู้แล้วว่า x เป็น 105 ก็เลยเป็น 105 บวกกับมุม y ก็คือ 32 องศา แล้วก็ มุมที่เราต้องการเป็นมุมสุดท้าย แล้วให้มันเป็น z ละกันค่ะ บวกกับมุม z เนี่ย มีค่าเท่ากับ 180 องศา เพราะฉะนั้นต่อมาก็แค่แก้สมการเพื่อหาค่า z 2 ตัวนี้รวมกันได้ 137 บวก z มีค่าเท่ากับ 180 เพราะฉะนั้น z เดียวก็เลยออกมาเป็น 180 ลบ 137 ออกมาเป็น 43 องศา เพราะฉะนั้นก็เลยได้คำตอบของข้อนี้ออกมาแล้วค่ะว่า มุมภายในทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยมอันเนี้ยก็เป็น 105 องศา 32 องศา แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ 43 องศานั่นเอง 43 นะคะ ก็เสร็จไปอีก 1 ข้อ ก็สำหรับข้อนี้เนี่ย ก็ เป็นข้อที่เรียกได้ว่าไม่ได้ยาก แต่ว่าต้องมีความรู้ นิดหนึ่ง ข้อนี้ก็เป็นการสมมุติตัวแปร x กับ y ให้เป็นมุม 2 มุมนี้ก่อน แล้วเขาก็ให้เงื่อนไขมาว่า 2 มุมนี้บวกกันได้เท่านี้นะ ถ้าลบกันเป็นเท่านี้นะ แล้วจากนั้นก็เขียนสมการได้ พอเขียนสมการได้ก็หาค่า x ค่า y ได้ถูกไหมคะ แต่ว่าค่า x กับค่า y อันเนี้ยมันคือแค่มุม 2 มุม แต่ว่าเขาอยากได้ 3 มุมก็คือยังขาดมุมนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่า ผลบวกมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเป็น 180 องศา หลังจากที่รู้แล้วก็ เอา 3 มุมมาบวกกัน เรารู้อยู่แล้ว 2 มุม ไม่รู้ 1 มุมก็คือ z บวกกันได้ 180 ย้ายข้างไปให้หมดก็ได้ค่า z ออกมาแล้วค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ออกมาว่าทั้ง 3 มุมมีค่าเป็นเท่าไหร่บ้าง
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ